อ่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเป็นพังผืดข้อมือนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเขามีพังผืดข้อมือหรือเปล่านะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีอาการมาจากปัญหาตรงนี้กล้ามเนื้อท้องแขนที่ตึงมากเนี่ยนะท้องแขนที่ตึงมากนะครับ เวลาที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะ เราจะต้องทำการกดไล่ตั้งแต่ตรงนี้ จนถึงจุดนี้เลย แต่จุดที่มีปัญหาหนักก็คือนี่ตรงนี้นะฮะ เวลาถ้าเราทำการเคาะเนี่ยเคาะในตำแหน่งเนี้ยนะ อาจจะมีอาการชาไปที่นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางครึ่งหนึ่งได้ เราอาจจะต้องทำการนวดกดย้ำๆซ้ำๆแต่ว่าใช้การกดจุดค้างไว้แบบนี้นะทำให้กล้ามเนื้อมันคลายนุ่มลงนะครับ แต่วิธีการกดเนี่ยต้องไล่มาอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะ ไล่ตั้งแต่จุดนี้มาถึงตรงนี้เลยนะครับ ไล่นะ ใช้เทคนิคการนวดแบบซ้อนมือนะ ใครที่เป็นหมอนวดสามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ คือตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งแรกเนี่ยเราจะวางนิ้วแบบนี้ก่อน แล้วก็ใช้มือซ้อนไป แรงก็จะนุ่มลึกมากนะครับ แบบนี้นะฮะ นะเรามีอุปกรณ์ช่วยถ่ายทำนะวันนี้นะ จะได้เห็นจุดชัดๆนะ แล้วก็ขยับมาใช่ไหม แล้วก็กดลงไป นี่เรียกว่าเทคนิคการซ้อนมือนะ นะแบบนี้ ไง เป็นไง เจ็บไหม
ทนได้
ทนได้นะบอกแล้วมันสบายมาก
แต่ว่าร้าวมาเนี่ย
ร้าวไหม
ปลายนิ้วมือ
ปลายนิ้วมือ อ่าแล้วก็ขยับไปจุดหนึ่งเห็นไหม ขยับไปทีละจุดทีละหนึ่งนิ้วมือนะฮะ ไล่มาแบบนี้นะ เทคนิคการนวดซ้อนมือเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ แล้วก็ไล่มาถึงข้อมือนะฮะ ข้อมือเราก็จะใช้มือมาสอดแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆกดแบบนี้นะฮะ นี่เทคนิคการซ้อนมือเป็นไง เจ็บไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
แต่ตรงนี้เจ็บกว่าท้องแขน
เจ็บกว่าท้องแขนนะ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งใกล้กับข้อมือมากนะครับ เราจะไม่ทำการกดขยี้นะ พอมาถึงตำแหน่งนี้นะฮะ ก็จะเป็นโซนพังผืดละ เราก็จะเอานิ้วกดนะ นี่กดอย่างนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้นะ กดเข้าไปนะครับ กด กดเข้าไป ถ้าเปิดออกก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ กด เปิดออกอย่างนี้ใช่ไหม เราดันเนี่ย ดันเห็นไหม ดันเข้าไป แล้วก็กด ปุ๊บ เนี่ย แล้วก็ปล่อย เห็นไหม อย่างนี้ เอาแบบช้าๆ จริงๆ จังก็จะกดประมาณนี้ นี่นะฮะ ย้ำๆซ้ำๆนะ วนไปวนมา อาการพังผืดข้อมือก็จะดีขึ้นนะฮะ ส่วนวิธีการยืดนะฮะ ถ้ายืดตำแหน่งข้อมือที่ดีนะ ได้ผลดีก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มือมาดัดกับเตียง แล้วก็ดัดนี้เลยนะฮะ คือให้เซฟข้อมือนิดนึงแล้วก็ดัด ก็จะได้ผลดีมากนะครับ